ผลการแข่งขันแบดมินตันสุธีรมานคัพ สองพันยี่สิบห้า นัดที่สอง ทีมชาติไทยชนะแอลจีเรีย ห้าศูนย์ คู่ที่หนึ่ง ประเภทหญิงเดี่ยว เมสุภธิดาเกตทอง มือเก้าของโลก ชนะฮาร่าบุกซานีมือสามร้อยห้าสิบสองของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด ห้า ยี่สิบเอ็ด หก คู่ที่สอง ประเภทชายเดี่ยว อิคคิวพนิชพลธีรรัตน์สกุล มือสี่สิบเก้าของโลก ชนะอาเรียลฮาเมก มือสองร้อยสี่สิบสองของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด คู่ที่สาม ประเภทหญิงคู่ เกลสิกากาลหะ กับจอมแจ่มพไทมาศเหมือนวง คู่มือสิบเจ็ดของโลก ชนะยัสมินาชิบากับลินดามาซี่ คู่มือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สี่ ยี่สิบเอ็ด หก คู่ที่สี่ ประเภทชายคู่ สกายกิตินพงษ์เกตเรน กับบ้านเดชาพลพลนุเคราะห์ คู่มือยี่สิบสามของโลก ชนะโมฮัมเหม็ดเบลาบี้กับอาเดลฮาเมก คู่มือหนึ่งร้อยหกสิบหกของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด คู่ที่ห้า ประเภทคู่ผสม ไตเติ้ลรุ่นธนภักดิ์อูบทอง กับเจนชินชาสุจประภารัตน์ คู่มือสิบหกของโลก ชนะโคซิล่ากับทานีน่าไวโอเลตมามารี คู่ห้าสิบสองของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิบสาม สรุปตารางคะแนนกลุ่ม A อันดับหนึ่ง จีนชนะสอง มีสองคะแนน อันดับสอง ไทยชนะสอง มีสองคะแนน ส่วนฮ่องกงกับแอลจีเรียแพ้ทั้งสองนัด